ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย จะว่าไปแล้วนะครับ สองลัคนาราศีที่ผมกำลังจะเอ่ยถึงตรงนี้ ดวงชะตาของเขานะครับ ขยับดีขึ้น กว่าช่วงนะครับ กว่าช่วงไปปลายปี เอ่อครึ่งปีหลัง สองห้าหกสี่ ไปปลายปี สองห้าหกสี่ แล้วก็ต้นต้นปี สองห้าหกห้า อย่างมาก สองลัคนาราศีตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือชาว ลัคนาราศี กันและลัคนาราศีมีน ด้วยเหตุผลนะครับตามรอบวงโคจรของดาวพฤหัส นะครับทำให้สองลัคนาราศีที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ ย้ำนะครับว่าชะตามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างมากเอาง่ายๆก็คือเรื่องการทำมาหากิน การทำมาหาแดกนี่แหละนะครับก็ทำมาค้าขึ้น ดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างมาก นะครับเรื่องงงเรื่องงานอะไรก็เข้าที่นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่โปรเจกต์ต่างๆที่คิดจะทำก็มีความสำเร็จดีขึ้น นะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันและลัคนาราศีมีน ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีแท้ๆนะครับ แต่แต่นะครับที่ผมจะอธิบายฟังต่อจากนี้ไปขอให้สองลัคนาราศีตรงนี้ ระวังได้ก็ให้ระวังนะครับเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยง ไม่ฉะนั้นแล้วชะตาจะพลิกกลับนะครับนะครับต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่า ดาวราหู นะครับดาวราหูนั้นก็ส่งอิทธิพลของชาวลัคสองลัคนาราศีนี้อยู่เหมือนกัน ถ้าสองลัคนาราศีนี้คือกันและมีนนะครับ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ออกเป็นสีเทาๆธุรกิจหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย เรื่องใต้ดิน เรื่องที่ เอ่อไม่ค่อยถูกต้องนักซึ่งคุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะครับว่าถูกต้องไม่ถูกต้องนะ สองลัคนาราศีตรงนี้ให้พึงระวังให้จงมาก เพราะในขณะที่ดวงดาวพฤหัสมันดีนี่แหละครับมันก็กลับมีดาวราหูตรงนี้ที่ส่งผลกับชะตาอยู่เหมือนกัน บางทีเราเห็นเงินเห็นลู่ทางเห็นโอกาสก็อยากจะได้ นะครับแต่ทำไปทำมาแล้วไอ้ไอ้ธุรกิจตรงเนี้ยมันไม่ถูกต้องหรืองานตรงเนี้ยมันออกไปทางผิดๆนะครับหรือมันเสี่ยงต่อกฎหมายหรือมันเป็นเรื่องซิกแซกเรื่องใต้ดินอะไรสักอย่างเรื่องเทาๆสักอย่างหนึ่ง ถ้าเลี่ยงได้นะครับขอให้เลี่ยงนะครับ นะครับขอให้เลี่ยงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันทำให้คุณจุกจิกใจภายหลัง นะครับไอ้จังหวะดวงมันยังดีอยู่มันยังโอเคเดี๋ยวเมื่อจังหวะถ้าเกิดมันมีดาวไม่ดีเข้ามากระทบเมื่อไหร่ นะครับไอ้สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะกระทบกับคุณได้นะ นะครับถ้าไม่ระมัดระวังเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่ได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปด ได้เก้าได้สิบ พอเสียทีเดียวแม่งหมดตูดอย่างเงี้ยให้ระวังนะ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรืองานเทาๆหรืองานผิดหรือเรื่องเสี่ยงๆนะฮะหรือหรือเรื่องผิดกฎหมายเรื่องใต้ดินอะไรก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ต้องไปวอรี่ผมติงไว้สำหรับ ชาวกันและชาวมีนที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ก็เตือนกันด้วย นะครับความรักแล้วก็เตือนกันด้วยอิทธิพลของดวงดาวจริงๆแล้วคนเป็นซินแส มันก็ต้องอ่านจากดาวนี่แหละครับงั้นมันจะไปอ่านจากอะไรถูกไหม นะครับฉะนั้นนะครับขอให้สองลัคนาราศีนี้ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบสักนิดหนึ่ง safety ตัวเองไว้สักนิดหนึ่ง นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก